สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักจากเปลือกกล้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปลือกกล้วยที่รับประทานหมดแล้วนะครับเนี่ยครับอย่าทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาทำเป็นน้ำหมักไว้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ เราทำการรดไปแล้วนะครับ ก็จะส่งผลให้พืชผักของเรางามนะครับ ติดผลดกนะครับ นี่นะครับ ก็ผมทำอยู่เรื่อยๆนะครับ มะนาวก็จะติดผลดกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปลูกไว้ในกระถางนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ มะนาวยังผลดกขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดกทุกต้นเลยนะครับ วิธีการทำน้ำหมักตัวนี้ก็ง่าย ๆนะครับ เราก็จะฉีกกล้วยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วแช่น้ำหมักไว้หนึ่งคืนครับ เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ ตัวน้ำหมักของเราก็จะขึ้นฟองแบบนี้ครับ ก็สามารถนำมาลดพืชผักได้แล้วนะครับผม เราก็ตักไปเลยครับ แล้วก็ไปลดพืชผักของเรานะครับ ตัวนี้ก็ใส่แค่หนึ่งขันพอนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ลดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเปลือกกล้วยมีประโยชน์นะครับ อย่าทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาหมักลดพืชผักผลไม้ของเราได้นะครับ ก็จะทำให้พืชผักของเรางอกงามนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครมีเปลือกกล้วยรับประทานหมดแล้วก็อย่าทิ้งนะครับ เอามาทำแบบนี้ได้เลยครับ